ใครที่กำลังอยากซื้อรถเนต้าป้ายแดงอยู่ทุกคน ผมบอกให้ทุกคนหยุดก่อนเลยนะครับ แล้วมาดูเจ้าคันนี้กัน ตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่เพียง 7,452 กิโลไมล์น้อยมากนะครับทุกคนไมล์ไม่ถึงหมื่นเลยนะอันนี้นะครับ เห็นไหมมีกล้อง 360 องศาให้นะครับ แบบนี้เลย สภาพรถคือเหมือนใหม่รถป้ายแดงเลยนะอันนี้เห็นไหมครับ ตัวน็อตไม่มีการแกะการถอดนะครับ body เดิมหมดเลยเนาะดูแผ่นเพจได้นะเห็นไหมอันนี้ก็มีแผ่นเพจให้นะครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจอม RPCC นะครับสำหรับวันนี้ทุกคนใครที่กำลังตามหาอยากซื้อรถไฟฟ้าแท้ 100% อยู่ทุกคนไม่ว่าจะไปดูรถเนต้าป้ายแดงมา หรือว่าจะไปดูรถแบรนด์อื่นๆ BYD อะไรอย่างนี้มาทุกคนผมบอกให้ทุกคนหยุดก่อนเลยนะครับเขามาดูเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเรากันดีกว่าทุกคนคันนี้นะครับผมบอกเลยทุกคนว่าป้ายแดงประมาณ1,500,000 กว่าบาททุกคนและตอนนี้รถป้ายแดงรถมือสองเนาะอันนี้นะครับขายถูกมากนะครับถูกจะไม่น่าเชื่อเลยทุกคนกับเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเราเนาะซึ่งสามารถจัดได้ฟรีดาวน์ก็ได้นะครับทุกคนดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.99 เท่านั้น ซึ่งในส่วนของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ทุกคนจะมีออปชันอะไรกันบ้างนะครับเราจะพาทุกคนมารีวิวกันเลยเนาะซึ่งในส่วนของตัวด้านหน้านะของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้นะครับจะเป็นหน้าตาคล้ายๆกับตัว Nissan Almera ตัว 1000 Turbo เลยในส่วนของตัวไฟหน้านะครับจะได้เป็นไฟหน้าแบบ projector lens มีตัวไฟ daytime running light มาให้นะครับแบบนี้กระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้าแบบนี้เลยเนาะ สวยงามนะครับหน้าตาดูน่าใช้งานเนาะซึ่งในส่วนของตัวรถคันนี้ทุกคน NISSAN LEAF คันนี้นะครับจะได้เป็นสีขาวดำนะเป็นสี two-tone นะครับฝากระโปรงเห็นไหมข้างบนสีดำตัวสีขาวเนาะสวยงามมากนะครับถัดมาพามาดูตัวล้อแม็กกันบ้างนะครับทุกคน นี่คือในส่วนของตัวล้อแม็กของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้นะครับจะเป็นสีล้อแม็กอัลลอยสี two-tone เนาะเทาดำนะครับแบบนี้เลยในส่วนของตัวล้อแม็กตัวยางเนี่ยก็จะเป็นยางปี 2021 ด้วยเป็นยาง Dunlop นะครับนี้ในส่วนของตัวยางก็เป็น 215/50 R17 นะครับ ถัดขึ้นมาส่วนของตัวกระจกพับข้างทุกคนจะเป็นกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับอันนี้กระจกพับข้างไฟฟ้าสีดำนะครับมีตัวไฟเลี้ยวมาให้อีกด้วยนะครับแบบนี้เลย มาพามาดูตัวด้านท้ายของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้กันบ้างนะทุกคนเจ้า NISSAN LEAF คันนี้นะครับจะเป็นรถสไตล์แฮชแบ็ก5ประตูเนาะทุกคนอันนี้นะครับซึ่งที่ผมชอบมากเลยเนาะคือตัวไฟท้ายของเขานะครับไฟท้ายดีไซน์ออกมาสวยงามมากเลยเนาะเนี่ยเป็นไฟท้าย LED แบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะนี่คือไฟท้ายของเขานะครับมีสปอยเลอร์หลังให้ไฟเบรกที่3มีมาให้นะครับแบบนี้เลยดูในส่วนตัวห้องเก็บสัมภาระของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้กันบ้างเนาะ นี่นะครับ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระก็สามารถใส่สัมภาระได้เยอะเนาะอันนี้นะครับ มีตัวที่ชาร์จแบตมาให้นะครับอันนี้ตัวหัวแปลงเนาะอันนี้ก็มีมาให้หมดเลยนะครับ นี่ครบ แบบนี้เลย โอเคแต่ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไปรีวิวในส่วนของตัวภายในตัวรถเนาะแล้วก็ออปชั่นภายในตัวรถของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้กันบ้างทุกคนว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยไปดูกันครับโอเคครับก็ขึ้นมาอยู่ภายในตัวรถเนาะของเจ้า NISSAN LEAF ตัว EV ปี 2019 คันนี้ของเรากันแล้วนะครับทุกคนก็ในส่วนของตัวออปชั่นภายในตัวรถดีไซน์ภายในตัวรถเนาะผมบอกเลยนะครับว่าไม่น่าเกลียดเลยนะในส่วนของตัวเบาะนะครับอันนี้ได้เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังสวยงามมากเนาะอันนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคอนโซลก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะ ดีไซน์สวยงามนะครับอันนี้ ซึ่งในส่วนของตัวออปชันของเขานะครับก็จะได้เป็นส่วนตัวพวงมาลัยแบบ multifunction นะนี่สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลยอันนี้นะครับก็ยังสามารถเล่นลูกเล่นในส่วนของตัวหน้าปัดเรือนไมล์ได้ด้วยเนาะซึ่งนี่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูในส่วนตัวหน้าปัดเรือนไมล์เนาะเห็นไหมตัวนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่เพียง 7,452 กิโลไมล์น้อยมากนะครับทุกคนไมล์ไม่ถึงหมื่นเลยนะอันนี้นะครับ มีตัวระบบควบคุมความเร็วอย่าง Cruise Control มาให้นะครับพร้อมกับปุ่มวางสายรับสายนะครับอันนี้มีมาให้เนาะ นี่แบบนี้เลยถัดมาจากตัวจอนะครับอันนี้ก็จะเป็นจอ AM FM นะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เนาะอันนี้นะครับเห็นไหมเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยแล้วก็มีในส่วนของตัวกล้อง 360 องศานะครับอันนี้ เบาเสียงให้ เห็นไหมมีกล้อง 360 องศาให้นะครับแบบนี้เลย นี่ถือว่าโอเคเลยนะครับออปชันจัดเต็มนะครับในส่วนของตัวที่ปรับอากาศนะครับจะเป็นที่ปรับอากาศแบบออโต้นะครับอันนี้อัตโนมัติเนาะจอแสดงผลดิจิตอลนะครับมีมาให้เนาะ แบบนี้เลยนะครับ แล้วดูในส่วนของตัวเกียร์กันบ้างทุกคนอันนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับซึ่งในส่วนของตัวเกียร์น่ะจะคล้ายๆตัว Prius นะครับพอเข้าเกียร์นะครับก็ประมาณนี้เลยเห็นไหม เข้าเกียร์ D นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับแบบนี้เลย เห็นไหมเข้าเกียร์ง่ายนะครับอันนี้ นะครับเข้าเกียร์ถอยหลังก็มีกล้องขึ้นมาให้นะครับแบบนี้ ในส่วนของตัวเบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวลูกเล่นของเขานะครับก็ยังมาพร้อมกับในส่วนของตัวระบบ Eco Mode นะครับแล้วก็ E-Pedal นะครับอันนี้ก็สามารถกดได้เนาะ E-Pedal Mode นี่ โอเค ถัดไปนะครับทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารเนาะของเจ้าNISSAN LEAF คันนี้กันบ้างนะครับทุกคนว่าเป็นยังไงเนาะไป ปึ๊บ อันนี้คือผมขึ้นมาในส่วนตัวห้องผู้โดยสารของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้แล้วนะผมบอกเลยทุกคนว่าไม่แย่นะครับอันนี้ในส่วนตัวห้องผู้โดยสารก็นั่งสบายนะครับอันนี้เห็นไหม มีพื้นที่พอสมควรนะครับนะเหลือพื้นที่พอสมควรเนาะนั่งสบายนะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเหมือนกันเลยนะครับนี่ สวยงามนะครับเบาะนะครับสวยงามเลยเพราะนี้คือรถไมล์น้อยนะทุกคนน่าใช้งานสุดๆนะครับ โอเคถัดไปเดี๋ยวเราพาไปดูส่วนตัวห้องเครื่องอีกนิดนึงแล้วกันทุกคนเพราะก็จบคลิปแล้วก็ราคาตัวรถคันนี้เนาะไปรับชมกันนี่นะทุกคนพามาดูตัวห้องเครื่องนะครับของเจ้า NISSAN LEAF คันนี้เนาะ นี่ เป็นไงทุกคนรถใหม่ๆเลยนะครับอันนี้รถปี2019จริงแต่สภาพรถคือเหมือนใหม่รถป้ายแดงเลยนะอันนี้เห็นไหมครับตัวน็อตไม่มีการแกะการถอดนะครับบอดี้เดิมหมดเลยเนาะซึ่งอันนี้นะครับทางเต็นท์เราก็รับประกันให้ทุกคนเลยนะว่ารถไม่มีการชนหนักการจมน้ำนะครับไมล์แท้ 100% ดูแผ่นเพจได้นะเห็นไหมนี่ก็มีแผ่นเพจให้นะครับ มีแผ่นเพจให้ครบ โอเคเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังอยากออกรถป้ายแดงอยู่ทุกคนเป็นเจ้าพวกเนต้ารถราคาถูกๆประมาณ 490,000 อะไรเงี้ยหยุดก่อนเลยเนาะคันนี้คุ้มกว่าเยอะเลยทุกคนเพิ่มมาประมาณแสนกว่าบาทนะครับวันนี้ก็ได้เจ้า NISSAN LEAF คันนี้ไปขับเลยได้พละกำลังแรงม้าถึง150แรงม้าเลยนะ NISSAN LEAF คันนี้นะครับขับดีขับแรงทุกคนเบรกดีหนึบผมลองมาแล้วทุกคนลองดูนะครับลองเปิดใจดูเนาะเจ้า NISSAN LEAF คันนี้ของเรานะครับหากใครนะครับกำลังอยากออกรถไฟฟ้าอยู่ทุกคนอยากได้ฟรีดาวน์นะครับคันนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนสำหรับใครที่สนใจก็ลองติดต่อเข้ามาหาได้นะครับทางเบอร์ข้างล่างตรงนี้เลยผมขึ้นเบอร์ไปให้เนาะ และใครที่ชื่นชอบคลิปนี้กันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นไหนนะครับรถรุ่นอะไรนะครับก็อย่าลืมติดตามครับพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ